สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อเช้าวันนี้นะครับ ก็เป็นเมนู ข้าวแกง สิบ บาทนะครับ เป็นร้านข้าวแกงอยู่ในแถวตลาดเทพกุญชรนะครับ นวนครนะครับ ก็เป็นเส้นเลียบคลองนะครับ ไม่ใช่อยู่ฝั่งนวะนะครับ อยู่ฝั่ง ฝั่งเลียบคลองนะครับ มีหลายเมนูนะครับ มีผัดนกนะครับ มีกะเพราไก่นะครับ ไข่ดาวนะครับ ก็ทานกันสามคนนะครับ กับพี่ที่ทำงานนะครับ สามคนรวมแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ คุ้มมากนะครับ ไข่ดาวก็ น่าทานนะครับ ผัดนกก็อร่อย นะครับ แล้วก็ตักผัดนกใส่จานนะครับ แล้วก็ ผัดกะเพรานะครับ หลังจากที่เราใส่กะเพรานะครับ แล้วก็ตัก เต้าเจี้ยวหลนนะครับ ใส่จานนะครับ คุ้มมากนะครับ แล้วก็มีอีก ถ้วยหนึ่งนะครับ เป็น ต้มจับฉ่ายนะครับ เราก็ตักใส่จาน แล้วก็ตักข้าวนะครับ ทานนะครับ อันนี้ก็ ตักไข่ดาวนะครับ แล้วก็ต้มจับฉ่ายนะครับ แล้วอีกเมนูหนึ่งนะครับ เป็น ต้ม เครื่องในหมูนะครับ ต้มแซ่บเครื่องในหมูนะครับ ก็เอากะเพรา สั่งมาอีกจานหนึ่งนะครับ ราดข้าวลงไปนะครับ แล้วก็ เมนูที่เหลือนะครับ ราดลงไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ